ครับผม
เป็นยังไงคะน้องจ๊อบเราไม่ได้เจอกันนานมาก
นานมาก ผมยังจำรายการนี้ได้เลยนะ
เออ
เป็นรายการแรกที่สัมภาษณ์ผมตอนที่ผมมีผลงานการแสดงครั้งแรกในชีวิต คืนหมาหอน <laughs> จำได้ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
คัดคัดจ็อบได้แปดแปดจบจำได้
<laughs> ใช่
เออนะ
ครับผม
มาเจอกันอีกทีก็คือผ่านวันเกิดมาไม่นาน
ใช่ อายุสามสิบขวบแล้ว
เออเป็นไงคะในวัยสามสิบของเรา
ก็รู้สึกเหมือนเดิมนะสำหรับผมอะผมรู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนเยอะที่สุดตอนประมาณช่วงแบบยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดอะรู้สึกว่าเราเปลี่ยนเยอะสุดเหมือนแบบเรียนจบว่างผ่านการว่างมาผ่านการเพิ่งเข้าทำงานอะไรเงี้ยอะตอนนั้นรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนเยอะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันเริ่มค่อยๆคงที่แล้วแบบว่าความคิดหรือวิธีการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยครับ
วางแผนหรือว่าวาดตอนสามสิบเรายังไงบ้างคะ
ผมเป็นคนไม่มีแผน ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปหลายๆรอบแล้วว่า การวางแผนมันก็ดีแหละ มันมีเป้าหมายในชีวิต แต่ผมสำหรับผมอะถ้าวางแผนชัดเจนเกินไปหรือแบบถี่ยิบเกินไปมันจะเป็นการ fix ตัวเอง แล้วเราจะทำทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบกดดันตัวเอง แล้วก็ไม่ flexible ไม่ adapt อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยวาดเป้าใหญ่ๆไว้ แต่จะไม่ค่อยมี detail หนึ่ง สอง สาม สี่ ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป้าใหญ่ๆนั้นคือ
ก็อยากจะแสดงละคร อยากจะทำงานที่แบบไป inspire คน แล้วก็อยากอยู่ในภาพยนตร์
อ่า
อันนี้เป็นเป้าหมายต่อไปที่แบบเพราะเราเรียนภาพยนตร์มาเนอะเราไม่ใช่ไม่ชอบละครนะ เราก็ enjoy กับการแสดงละครแต่ว่าก็อยากอยู่ในภาพยนตร์บ้าง ในสายที่เราชอบสายที่เราเรียนอะไรเงี้ยครับ
อืมของขวัญวันเกิดสำหรับวัยสามสิบที่ซื้อให้ตัวเองมีไหมลูก
ของผมเหรอเอ่อผมว่ามันเป็นการให้ให้รางวัลตัวเองมากกว่าในในเชิงกิจกรรม หรือว่าแบบสมมุติบางทีเราเมื่อก่อนเราจะเริ่มคิดคิดเล็กคิดน้อยเวลาเราอยากได้อะไร แบบเออดีไหมนะยังเติมเกม <laughs> หรือแบบซื้อกีตาร์อะไรที่แบบเราเมื่อก่อนเราอาจจะคิดเยอะ แต่พอเรารู้สึกว่าเออเราทำงานมาเนอะเราก็อยากจะให้รางวัลตัวเองแล้วแบบสมมติอย่างกีตาร์ตอนแรกอ่ะผมคิดนานมากเลยนะไม่เคยคิดว่าจะต้องซื้อกีตาร์ตัวละแบบสองสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็เอามาใช้ได้เนอะแบบสมมุติว่าเรามีกิจกรรมกับแฟนคลับเรามีโชว์เราก็เอามาใช้ได้ก็เลยหลังๆก็จะไม่ค่อยคิดเยอะแล้วเหมือนแบบไม่ใช่ใช้ซื้อรุ่ยซื้อร่ายนะแต่ก็เหมือนแบบพอเรามีอะไรที่เราจะได้เอามาใช้ก็ก็ซื้อเลยครับ
เป็นคนคิดเยอะไหมคะเวลาจะซื้อของชิ้นใหญ่ๆแต่ละ
เมื่อก่อนคิดเยอะมากครับคิดจนแบบคิดจนรู้สึกว่าถ้าเราซื้อแต่แรกอะได้ใช้ไปแล้วคุ้มไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มแบบคิดไม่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 แบบสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่ได้ซื้อสักทีอะไรเงี้ยก็แบบประมาณหนึ่งสองสามก็ซื้อเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า แต่ว่านอกจากซื้อของขวัญให้ตัวเองเราก็มีแฟนๆจัดงานวันเกิดให้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆผมมาตั้งใจอยากจะจัดเป็นกิจกรรมที่แบบ งานบุญเริ่มจากงานบุญงานกุศลแหละแล้วมันก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนสุดท้ายก็ออกมาผม happy นะแล้วผมก็หวังว่าทุกคนมันนั้นน่าจะ happy เหมือนกันแบบมันเป็นงานที่ กึ่ง fulfill ตัวเองด้วยว่าเราอยากเตะบอลกับเพื่อนเราอยากเล่นดนตรีให้แฟนคลับฟังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ทำซึ่งงานงานที่ผ่านมาเราก็เล่นคนเดียวอ่ะเล่นกีตาร์ตัวเดียวเล่นเพลงแต่วันนั้นได้เล่น full band ครั้งแรกให้แฟนคลับฟังเราก็ดีใจครับ fulfill ตัวเองมากๆวันนั้น
นอกจากงานวันเกิดแล้วล่าสุดก็เพิ่งมีงาน fansign photobook
อ่าใช่
เป็นไงคะ
ดีใจมากครับดีใจแบบเป็นคือสมมุติว่าอย่างงานก่อนๆเนอะมันก็จะเป็นงานแบบมวลรวมแต่ว่างาน fansign มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เจอทุกคนทีละคนทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เป็นเป็นบรรยากาศที่ดีเหมือนเราได้ให้พลังเขาทีละคนเขาก็ให้พลังเราทีละคนเหมือนกันแล้วเขาก็จะคอยพูดว่าแบบเออชอบตรงไหนอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นก็เป็นวันที่สนุกถามว่าเหนื่อยไหมวันนั้นเหนื่อยมากนะเหมือนว่าเราต้องเจอคนทีละคนทีละคนทีละคนทั้งวันอ่ะแต่ว่า ดีอะรู้สึกดีมากเหมือนได้ใช้เวลา แบบทีละคนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
moment ไหนกับแฟนๆในงานวันนั้นที่แบบ touch ใจเราที่สุด
อ่าจริงๆเป็นช่วง ช่วงที่แบบ เห็นน้องๆขึ้นไปโชว์ให้เรา แล้วแบบคือเรายังไม่ขึ้นอ่ะแต่น้องๆมาช่วยแล้วก็ทุกคนน่ารักขนาดแบบเรายังไม่ได้ขึ้นไปหรือว่าเรายังเตรียมตัวอยู่อย่างเงี้ยทุกคนก็ enjoy กับน้องน้องเราที่มาช่วยร้องเพลงน้องๆเราแล้วก็แบบ ทำให้แบบบรรยากาศมันน่ารักอบอุ่นมากวันนั้นนะผมดีใจมากคือผมยืนมองอยู่นานมากนะถ้าวันนั้นคนนั้นวันนั้นมีคนไปก็จะเห็นว่าผมยืนมองน้องๆเล่นแล้วก็เห็นแฟนคลับเล่นกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยดีใจประทับใจมาก
เราก็มีการเล่นดนตรีกับน้องๆด้วยในของเราคือเล่นอยู่เรื่อยๆอยู่หรือว่าเฉพาะ
ใช่ใช่ใช่ คือจริงๆจริงๆน้องๆเนี่ยได้ได้มาเล่นดนตรีด้วยกันงานแรกก็คืองานวันที่สิบวันเกิดผม
อ่า
แล้วก็ เนี่ยค่อยๆค่อยๆต่อยอดขึ้นมาครับผม
อ่าแสดงว่าเดี๋ยวก็ต้องมีอีกแน่
หวังว่าหวังว่าก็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 พยายามครับ <laughs> ไอ้จูใส่ได้แล้ว <laughs> จูบอกพักก่อน
ๆฟอร์มวงได้ไหมฟอร์มวงได้ไหม
เอ่อ ถ้ามีเวลาครับ
เออนะถ้าสมมติว่าสามารถทำดนตรีทำเพลงเองได้ของเราจะออกมาเป็นเพลงยังไง
ฝันเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งว่าอยากมีเพลงตัวเองสักเพลงแบบอยากทำอยากทำเพลงตัวเองคือ เราเคยคิดไงว่าเอ้ยงานละครสมมติว่าเราทำออกมาแล้วมีคนดูเราก็เป็น เป็นสิ่งที่ศิลปินคนหนึ่งเขาก็ happy แหละแต่ลองคิดว่าถ้าเรามีเพลงตัวเองแล้วแบบไปเล่นแล้วทุกคนร้องได้อย่างเงี้ยอยากมี feeling นั้นสักครั้งอะไรเงี้ย
เพลงเราจะเป็นแนวไหนคะ
ผมผมเป็นชอบผมชอบเพลงแบบว่า ช้าๆหน่วงๆฟินฟินคืออย่างแบบล่าสุดผมทำ cover ลง YouTube
อ่า
เอาเพลงพี่เบิร์ดมาเล่นอย่างเงี้ยจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้เศร้านะ แต่ผมชอบเพลงประมาณนั้นแล้วทุกคนก็บอกว่ามันเศร้า อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นเพลงที่แบบผมชอบเพลงแบบว่าหวานๆแต่ขม
อืม
งงปะ <laughs> งงไหมคือเป็นเพลงความหมายดีๆแต่ว่าแต่ว่าลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยผมชอบอะไรประมาณนั้น
อืมอ่ะนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังชอบเล่นเกมกับแฟนคลับใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ <laughs> คือจริงๆตอนแรกเราก็เล่นเกมอยู่แล้วล่ะแล้วเราก็คิดว่าเออถ้าสมมุติว่า อย่างเมื่อก่อนเราคิดกิจกรรมที่แบบ สมมุติเราไม่ได้มีอีเวนต์อะแล้วเราอยากคุยกับแฟนคลับอยากมีกิจกรรมกับแฟนคลับเราคิดอะไรไม่ออกนอกจาก Clubhouse หรือ Space ซึ่ง หรือว่าไลฟ์อย่างเงี้ยอะแต่ว่าถ้าทำอะไรพวกนั้นนะบางทีมันก็ต้องทางการมากๆเนาะมันก็เหมือนเรา เอาเวลาว่างเรามาทำงานเราเลยคิดว่าอะไรที่มันจะ relax กว่านั้นที่แบบใช้เวลาว่างจริงๆแล้วเราก็ relax กับแฟนคลับก็เป็นการเล่นเกมผมก็คิดไม่คิดว่าตอนแรกคนจะมาเล่นด้วยกันเยอะขนาดนี้อย่างเมื่อวานก็คือห้องไม่พอแล้ว
เออเกมอะไรนะ Among Us เหรอ
อ่าก็เล่นตอนแรกเริ่มมาจากเกมเป็ดนั่นแหละก็คล้ายๆ Among Us แล้วก็มีเกมแบบต่อสู้ล่าสุดก็เป็นยิงปืนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ฝากไปถึงคนที่ไม่ได้เล่นนะก็อย่าเพิ่งน้อยใจคือแบบเราก็ผมก็ยังพยายามหาอยู่ว่าอะไรที่แบบ จะให้เขาเข้ามาแชร์เวลาว่างด้วยกันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆคนที่ไม่เล่นอ่ะก็เข้ามาในห้อง Discord ได้นะมาดูพวกผมเล่นหรือว่ามามาฟังมาคุยได้เลย เพราะว่าทุกครั้งที่ผมเล่นผมก็จะ stream ให้เขาดูอยู่แล้วใช่ครับ
ซึ่งแบบเวลาเราเล่นอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบมีออก action หรือว่ามีพูดสบถอะไรกัน
ไม่ไม่ผมก็จะพยายามแบบว่าโอ้ยผมตึงไหมล่ะครับน้อนๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นสายแบบว่าใส่ใส่ใส่ขิงใส่ขิงอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เออโดยส่วนใหญ่ใครแพ้ใครชนะคะ
มันก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วครับอันนี้คือ เป็นเรื่องเป็นสัจธรรมของโลกนี้เลยครับขนาดแบบว่าโดนลุม คือสิบต่อหนึ่ง
อ่า
ก็คือต้องใช้คำว่าหนึ่งลุมสิบ
อ่า
อะไรแบบนี้แบบสุดๆขนาดวันนี้มีกิจกรรมกับแฟนคลับเลเซอร์กัน คือเขาให้เดี่ยวๆแบบว่าใครรอดคนสุดท้ายก็ชนะขนาดเขาเตรียมมาแล้วว่าจะลุมผม
อืมอืม
ผมก็ยังเก็บเขาหมดนะครับน้อนๆจริงๆครับก็คือ
นัดมากนัดมากเลย
คือพยายามแล้วครับพยายามจะแพ้แล้วพยายามจะอ่อนให้แล้วแต่ก็ ก็ยังเก่งอยู่ดีครับโทษที
แฟนๆเขาอ่อนข้อให้หรือเปล่า
เขาเขาพยายามสุดๆแล้วเขาเขาแต่นี้พูดพูดจริงๆนะว่า ในฐานะคนเล่นเกมผมถือว่าแคลนนี่คือเรียนรู้การเล่นเกมเร็วมากอย่างบางคนไม่เคยเล่นเลยแม้แต่เกมเดียวเพิ่งมาเริ่มเกมแรกแล้วเกมที่ผมเล่นมันจะเป็นเกมที่แบบ ใช้ไหวพริบเยอะแบบต้องแบบชิงจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเรียนรู้กันเร็วมากภายในไม่กี่อาทิตย์อะก็คือสามารถมาเล่นกับผมสนุกกันได้แล้วอะไรเงี้ยแบบเก่งมากเก่งจริงครับ
อืมนะอ่ะนอกจากนี้แล้วมาพูดถึงผลงานที่แฟนๆจะได้ติดตาม
ครับผม
เราหน่อยดีกว่า
ก็มีเรื่อง พูดชื่อเรื่องเลยได้ปะ <laughs> คือทุกหลายๆคนก็อาจจะรู้ไปแล้วแต่ผมยังไม่พูดแล้วกันเพราะเดี๋ยวเขาก็จะมาเล่นผมว่าผมพูดคนแรก ก็เอาเป็นว่าเรื่องนั้นก็ใกล้จะปิดแล้วครับประมาณไม่เกินเดือนครึ่งเป็นเรื่องที่ผม ภูมิใจอีกเรื่องนึงนะคือ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอให้ทางทางอ่าทางค่ายเขาประกาศก่อนแล้วกันแล้วผมค่อยพูดแต่ผมว่าเป็นอีกเรื่องนี้ผมภูมิใจมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกเพราะว่ามันครบรสจริงๆตอนแรกผมก็คิดว่าแบบ เอ๊ะมันจะออกมาเป็นแนวไหนนะมันจะเป็นยังไงนะแต่พอเราเล่นไปจนตอนนี้จะใกล้จะปิดกล้องแล้วผมรู้สึกว่าเป็นละครที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งแล้วทุกคนทำงานกัน professional มาก แบบ อย่างผมกับยี่หว่าเคยเจอกันแล้วเรื่องแรกละครเรื่องแรกผมเนาะแล้วเหมือนเราแยกกันไปเติบโตแล้วมากลับมาเจอกันใหม่ตอนนี้คือเหมือนเรา เรามาแบบตอนที่เราโตแล้ว แล้วแก๊งเพื่อนๆก็คือน่ารักเล่นกันสุดเล่นกันโอ้โหอยากฝากติดตามจริงๆครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับเรื่องนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือใจพิสุทธิ์
อืมพูดได้เนาะ
เป็น ครับผมอันนี้พูดได้อันนี้พูดได้ออนได้ครับก็จะเป็นละครในชุดดวงใจเทวพรหมก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับตอนนี้ค่อยๆไปเพราะว่าละคร ใจพิสุทธิ์มันจะเป็นจำนวนตอนไม่เยอะเนอะเพราะว่าเป็นละครชุดก็ค่อยๆไปครับเรื่องนั้น อ๋ออีกเรื่องนึงที่จริงจบไปตั้งแต่ปีที่ปีนี้ปีนี้แหละถ่ายเสร็จไปประมาณต้นปี กำหนดออนจริงๆเป็นปลายปีนี้แต่ว่าด้วยแบบว่าตัดต่อเนอะแบบมี ซี จี เยอะก็จะไปอยู่ปีหน้าเหมือนกันครับเลือดเจ้าพระยาครับผม
ถ้าบอกว่าตอนนี้ถ่ายสองเรื่องคู่
ถ่ายสองเรื่องแต่ปีหน้าจะมีทั้งหมดสามเรื่องครับผม
แล้วมีเวลาแบบพักผ่อนอะไรยังไงอะคะ
ครับก็พักผ่อนก็คือเล่นเกมนี่แหละ <laughs> ทุกคนน่ะจะคอยเตือนผมว่าที่จอไปพักบ้างไม่ต้องเล่นเกมแต่ไม่ต้องห่วงคือถ้าผมไม่ไหวผมนอนอยู่แล้วแต่ว่าเวลาว่างผมก็คือเล่นเกมจริงๆถือว่าเป็นพักผ่อนของผมการที่มาเล่นกับทุกคนนะนั่นแหละไม่ต้องคิดมากครับ
อ่ะโอเคงั้นสุดท้ายแล้วเนาะฝากแฟนๆอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
รวบตึง
รวบตึงก็ฝากด้วยครับปีหน้าไม่ต้องห่วงไม่ต้อง กลัวว่าจะคิดถึงกันก็ ได้เจอกันสามเรื่องยาวๆแน่นอนนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ครอบครอง photobook <laughs> ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก
อีกรอบเลยไหมคะ
คือใครที่ได้ไปแล้วรับรองเอามาขิงคนที่ยังไม่ได้ได้เลยนะครับถึงทั้งขนาดความใหญ่ความหนาความ exclusive เอามาขิงกันเลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยว ก็เผื่อไว้สำหรับใครที่แบบปีหน้าเนอะหรือว่าเร็วๆนี้ที่แบบพลาดโอกาสซื้อรอบแรกไปหรือว่าใครที่กำลังจะมารู้จักเราใหม่ ก็จะได้มีโอกาสครอบครอง photobook นี้เหมือนกันนะครับผม Cozy Day พี่ jobbiijob ครับ
แปลว่า photobook มีแล้วปฏิทินเลยไหมปฏิทินปีหน้า
ปฏิทินเหรอ
เออทำเลย
อ่า ค่อยๆแล้วกันนะ <laughs> นี่พี่จูชีบอกว่าถามจีจูนด้วย <laughs>
อ่าโอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งครับผม ก็วันที่สิบสามนะครับเราก็จะไปออกบูธก็จะเป็นบูธที่แบบเราเอาเอาของไปขายเนาะซึ่ง ก็คิดได้เร็วๆเลยก็คืออยากทำเสื้อ เสื้อแบบเสื้อ oversize ที่ผมแบบชอบใส่อย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ผมเคยคิดชื่อไว้นานแล้วเราเป็นคนนอนดึก แล้วทุกคนมองเห็นผมเป็นกระต่าย ผมก็เลยจะเอาเป็นกระต่ายที่หากินตอนกลางคืนนี่ก็คือโลโก้จะเป็นกระต่าย แล้วก็เป็นชื่อแบรนด์ว่า Nocturnal นะครับผมสัตว์ที่หากินตอนกลางคืนนั่นเองครับผมก็ไปเจอกันได้นะครับที่งาน Absolutely Fabulous Market นะครับผมวันที่ สิบสาม นะครับผมที่ M Quartier ครับ
เจอเจ้าของแบรนด์แน่นอน
เจอครับเจอครับ เดี๋ยวจะแวะเวียนไปหาแน่นอนครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ